แอสตันวิลล่าเศร้าเลยเพราะล่าสุดมีข่าวว่าเมสันเมาท์มิดฟิลด์จอมเทคนิคต้องการอยู่ช่วยกุนซือรูเบนอโมริมที่แมนยูต่อ เมสันเมาท์กองกลางดาวดังชาวอังกฤษของ manchesterunited ไม่มีแผนที่จะอำลาถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ตามรายงานจากฟาบริซิโอโรมาโนผู้สื่อข่าวแวดวงฟุตบอลที่เชื่อถือได้เมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวเมาท์อาจจะย้ายออกจากปีศาจแดง โดยได้รับความสนใจจากแอสตันวิลล่าสโมสรเพื่อนร่วมพรีเมียร์ลีก กระนั้นล่าสุดโรมาโนคอนเฟิร์มว่าดาวเตะวัย ยี่สิบหก ปีจะไม่ย้ายไปไหน โดยเจ้าตัวขอมุ่งมั่นรักษาความฟิต พยายามทำผลงานให้ดีที่สุดในช่วงปรีซีซั่น เพื่อที่จะร่วมมือกับกุนซือรูเบนอโมริมแบบเต็มฤดูกาล ทั้งนี้เมาท์มีปัญหาบาดเจ็บรุมเร้ามาตลอด นับตั้งแต่ย้ายมาจากเชลซีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม โดยเจ้าตัวเพิ่งลงเล่นให้ปีศาจแดงไป สี่สิบเจ็ด นัด ทำไป สี่ ประตูกับ หนึ่ง แอสซิสต์